คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
เกมที่แล้วนะท่านผู้ชมครับนะConquest หาเหวอะไรก็ไม่รู้พอครับสำหรับใครที่เข้า scatter โชคดีก็โชคดีไปผมไม่เข้า scatter นะท่านผู้ชมครับ เอาล่ะโอ้มาเล่นเกมนี้กันดีกว่าหนูโชคลาภนะท่านผู้ชมครับนะโชคลาภลากเลือดโอ้ Fortune Mouse นะท่านผู้ชมนะเกมนี้ ก็มาลองเล่นกันนะท่านผู้ชมครับนะรอบก่อนผมก็เคยเล่นมาปั่นแอบปั่นเล่นนะท่านผู้ชมสำหรับเกมหนูนะ เดี๋ยววันนี้มาแน่นอนจัดหนักจัดเต็มนะท่านผู้ชมครับนะเล่นกันที่250 บาทกันไปเลย สำหรับคลิปนี้จัดหนักครับท่านผู้ชมครับนะเอาทุนคืนกันดีกว่า รอบก่อนเราได้กำไรมา 6,000 บาทตอนนี้เราเหลือกำไรแค่1,000 เดียวเองสำหรับวันนี้มาครับท่านผู้ชม เอากันให้หนักๆกันไปเลย ลุยครับ250 บาทครับท่านผู้ชมครับดูหนูกันดีกว่า หมดเยอะหมดแน่นอน250 บาท ไหลไป ไหลไปหนู โอ้โห โอเคมาแล้วว่ะ 1,750 ครับท่านผู้ชม ไป หนูมา nice nice ก็เฮียแล้วมันขาดหนึ่งตัว หนูจะมาไหมอ่ะ หนูจะมาไหมอ่ะ ดูนะครับท่านผู้ชมครับ250 บาทแล้วผมเบ็ดเยอะมากเลยนะ โอเคส้มหล่น 1,500 ท่านผู้ชม โอ้โหหนูจะเข้าให้ไหมจะแตกให้ไหมต้องดูกันครับเสี่ยงดวงโอเคขึ้นไอ้เหี้ยเอ้ยหนูไม่ขึ้น สัตว์เอ้ย จะหมดแล้วว่ะท่านผู้ชมครับเหลือ 7,000 ว่ะ โอ้ยเหี้ยได้มา 2,500 ขึ้นหน่อยหนูไอ้สัตว์ หยาบเกิน โอ้จะจบว่ะ750 บาทท่านผู้ชมโอ้ยเหี้ยปรับเหลือ50 บาทแล้วกัน สัตว์เอ้ย ไม่เข้าเลยว่ะ ไอ้เหี้ยหนูแดก จัดๆเลยว่ะท่านผู้ชม โอ้โห หมดครับเอาให้หมดนะท่านผู้ชมครับเหลือ 6,000 สุดท้ายดูกัน โอเค โอ้โหไอสัตว์เอ้ยตัวเดียวเท่านั้น หวังครับ หวังมาไอหวังไอหวัง ไอหวัง ไอหวัง เหี้ยตัวแพงไม่ออกว่ะท่านผู้ชม โอเค nice ไปครับไหลไป เหลือ 3,000 สุดท้ายท่านผู้ชม หนูเรา ไอ้เหี้ยหนูมึงไม่ชู ไอ้เหี้ยจะหมดแล้วว่ะท่านผู้ชม หมด หมด หมดเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับภายในไม่กี่วิ เจ็ดเป็ด โอ้โหเรียบร้อยครับเหลือ0 บาทครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมครับนะนี่เป็นตัวอย่างของคนโลภนะท่านผู้ชมครับโอ้ยเย้ยเหี้ยเงินกูหายหมดแล้ว มาไวไปไวฮะท่านผู้ชมครับนะยังไงก็ เหี้ยน้ำตาซึมเลยโอ้น้ำตากูซึมเลย โอ้ มีขึ้นก็ต้องมีลงฮะท่านผู้ชมครับนะเย้ยแม่งเหี้ยเสียอีกแล้วสัตว์หนูเปรต เย็ดเป็ด หายหมดเลยเหี้ย หนูแดกตังนะท่านผู้ชมครับนะ เอาเป็นว่าพอเป็นเท่านี้แล้วกันนะเหี้ยมาไวไปไวฮะท่านผู้ชมครับนะ โอ้ หวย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 เหลือ0 บาท bye bye แล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะ กูย้ายไปดีลัก777ดีกว่า โอ้ PG ครับตอนแรกโอ้โหได้อย่างเยอะเลย ได้เยอะก็เสียเยอะเหมือนกันเหี้ยโอ้กะว่าจะได้สัก 50,000 สำหรับหนูแม่ง พอครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยบ๊ายบายท่านผู้ชม โอ้ยเหี้ยเสีย